ใครเป็นเด็กยุค 90 เนี่ย ไม่เคยเล่นบูเคนบูเคนเนี่ยไม่เป็นไปไม่ได้ครับทุกคนต้องเล่นบูเคนบูเคนเนี่ยมันต้องเล่น Street Fighter หนึ่งในปมชีวิตของคนเล่น Street Fighter ก็คือเกมมันสนุกนะ ตัวละครมันดังระดับโลกทุกตัวนะเคนริว ซังกีฟชุงลีอะไรพวกเนี้ยผมติดอยู่อย่างนะตัวละคร Street Fighter มึงตั้งชื่ออะไรวะอ่านยากๆทั้งนั้นเลย ซังกีฟอย่างเงี้ย อะไรอะ กิวอย่างเงี้ยตกลงกิวมันอ่านว่าอะไรวะชื่อมันอ่านยากๆทุกตัวเลยแต่ whatever มันดัง มันดังมากๆแต่มันทำไมไม่เคยมีหนังดีๆเลยอะ Street Fighter เป็นเรื่องราวที่ต่างจาก Dragon Ball นะฮะ Dragon Ball เป็น media ที่ไม่เหมาะจะทำเป็นหนัง ต้องยอมรับ Dragon Ball ทำยังไงก็ไม่สนุกหรอก ตัวพล็อตกับเรื่องทั้งหมดมันเหมาะจะเป็นการ์ตูนแบบนั้น และไม่เหมาะจะเป็นหนังสิ้นเชิง หัวอย่างนั้นเป็นหนังไม่ได้ครับ แต่ Street Fighter ผมว่ามันพอได้นะถ้ามันเจอผู้กำกับที่แบบ ตีความออกมาได้น่าสนใจอ่ะผัดเผ็ดพะโล้เป็ดเนี่ย อะไรก็ไม่รู้แต่โหเราอยากเห็นนะครับเราอยากเห็นเหล่านี้กลายเป็นหนังเคยเป็นหนังมาทีไอ้บ้าห่วยมากเลย ห่วยระดับแคปคอมยังไม่เอาเลยนะครับหนังไอ้ที่ไอ้ชองคลอสแวนแดมเล่นน่ะ ห่วยมาก แล้วเราก็ อธิษฐานกันมาตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันครับว่าเราน่าจะได้เห็นสักทีแหละ จนกระทั่งมันมีข่าวนะครับว่าไอ้พี่น้องฟิลิปโป้เนี่ย มันจะเอามาทำซึ่งพี่น้องฟิลิปโป้โด่งดังเรื่องนี้ครับเขาเคยทำหนังสั้นเป็นริวกับเคนอุ้ยทำออกมาเจ๋งมากเลย แต่สุดท้ายอย่างที่คนทราบครับว่า พี่น้องฟิลิปโป้ก็หลุดออกจากโผฮะถอนตัวจากโปรเจกต์ Street Fighter ไปละ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแล้วก็ทาง Sony Pictures ก็มีการแต่งตั้งผู้กำกับคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย มีข่าวว่า ภาพยนตร์ Street Fighter ที่เป็นโครงการของ Sony Pictures เนี่ย ตอนนี้ ถอดออกจากปฏิทินฉายปี 2026 ไปแล้วนะครับ คือประมาณช่วงนี้แหละประมาณเดือน 3 เข้าเดือน 4 จะเข้ากลางปีเนี่ยแต่ละสตูดิโอเขาจะมีการเอาปฏิทินมาให้มาเผยแพร่ครับว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อะไรบ้าง Street Fighter เนี่ยมันเคยมีชื่ออยู่ปี 2026 แต่สุดท้ายณวันเนี้ยเขาบอกว่าไอ้ปฏิทินไอ้ calendar ของ Sony Pictures เนี่ยชื่อ Street Fighter หายออกไปละเหมือนที่ชื่อของ Blade หายออกไปจากปฏิทิน Marvel อย่างนั้นแหละครับ ดังนั้นใครเป็นแฟน Street Fighter ก็ได้แต่ภาวนาแล้วครับจุดธูปภาวนาว่าในเร็ววันนี้เราน่าจะเห็นมันกลับมานะครับนะในเร็ววันนี้เราน่าจะเห็นมันกลับมานะ อันนั้นคือเรื่องราวของ Street Fighter นะครับ มีอีกไหมมีอีก อันนี้เป็นเรื่อง MineCraft ดีกว่า MineCraft เนี่ยถึงแม้ว่าตัวอย่างพอออกมาก็จะได้รับการยอมรับนะ ว่าอุ้ย ตัวอย่าง MineCraft นะออกมาแก้คำสาปได้หมดเลย เพราะว่าตอนแรกที่เขาปล่อยภาพนิ่งออกมาเนี่ย หลายๆอย่างมันดูแบบมันยังไงวะ MineCraft Movie มันจะรอดไหมเนี่ยคือแฟนเกมมันเยอะนะครับแล้วเขาก็รู้สึกแบบมัน รู้ไม่ใช่ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้จาเรตเฮสก็ทำให้เราเห็นครับว่าไอเดียในการทำ MineCraft ออกมาเป็นหนังของเขาเนี่ยมัน work จริงมัน work จริงเขาสร้าง MineCraft World ขึ้นมาแบบสวยงามมากๆแต่จนถึงวันนี้เนี่ย หนึ่งอย่างที่ยังคงโดนตำหนิอยู่แล้วก็ยังคงถูกตั้งคำถามอยู่เนี่ย ก็คือการ cast แจ็คแบล็กมาเป็นสตีฟครับ คนก็ยังแบบ จริงเหรอวะ สตีฟมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ ได้เหรอวะก็ยังติดฮะยังติดอยู่ในใจอยู่ตราบใดที่หนังยังไม่ฉายไอ้ความติดอันเนี้ย หนังจะฉายวันเดียวกับ The Stone แล้วก็ฮาราบาลานะครับก็คือ3 เมษายนนะโอ้โห3เรื่องนะอาทิตย์นั้นน่ะ3เรื่องครับเตรียมเวลาไว้ดีๆก็แล้วกันนะ การที่สตูดิโอเขาเลือกแจ็คแบล็กมารับบทเป็นสตีฟเนี่ยจริงๆแล้วต้องย้อนแบบนี้ครับ แจ็คแบล็กไม่ได้ถูกทาบทามมาเล่นเป็นสตีฟครับ ถูกทาบทามมาเล่นเป็นไอ้พวกพิกลิน ให้มาพากย์เสียง มาเป็น king ไอ้พิกลินนั่นแหละครับเป็นเหมือนตัวร้ายแต่ว่าหลังจากแจ็คแบล็กเข้ามาในโปรเจกต์ MineCraft แล้วเนี่ย ตัวบทมันก็ถูกพัฒนาไปเรื่อยครับ แล้วผู้สร้างเขาก็รู้สึกว่าแบบ เปลี่ยนดีกว่า แจ็คแบล็กติดต่อแจ็คแบล็กมิสเตอร์แบล็กอยู่เป็นพระเอกเลยได้ไหม ฮะ แจ็คแบล็กจำได้ว่าแกก็ไม่เล่น MineCraft นะครับเป็นพระเอกคือตัวไหนสตีฟน่ะ สตีฟคือตัวไหนสตีฟคือ default character ที่เราเลือกอ่ะตั้งแต่ต้นน่ะมันจะมี 4-5 ตัวน่ะมาคินน่าอะไรพวกนั้นน่ะสตีฟเป็นหนึ่งในนั้น เหตุผลที่สตูดิโอเขาเปลี่ยนเอาสตีฟมาเป็นตัวนำแล้วแจ็คแบล็กมาเล่นเนี่ย อันนี้เนี่ยผู้บริหารของไอ้โมจังเนี่ยไอ้เจ้าของ MineCraft เนี่ยเป็นคนให้สัมภาษณ์เองนะครับ เขาบอกว่า เขาอยากได้ตัวละครที่เป็นเหมือนกับ คนที่รู้เรื่องทั้งหมดใน MineCraft World อะ ให้มาเป็นเหมือน host ของเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็จะได้แนะนำสิ่งต่างๆไงว่าในนี้มันมีอะไรบ้างไอ้ circuit ไฟมันเป็นแบบไหนการทำระบบมันคืออะไรเสกบล็อกยังไงรองเท้ามันต้องแบบไหน กลางวันคืออะไรกลางคืนคืออะไรประตูคืออะไร Ender คืออะไรแบบเนี้ยมันต้องมีคนแนะนำแล้วเขาบอกว่าคนแนะนำก็ต้องเป็นสตีฟแหละ แล้วสำคัญที่สุดก็คือการตีความสตีฟที่แจ็คแบล็กเล่นเนี่ย ทั้งผู้กำกับและเจ้าของเกม MineCraft ก็บอกว่าสตีฟในหนังเรื่อง MineCraft Movie ไม่ใช่สตีฟของคุณครับ สตีฟในหนังเรื่อง MineCraft Movie ไม่ใช่สตีฟของผมครับทำไมเขาพูดแบบนี้ เขาพูดแบบนี้เพราะว่าเขาบอกว่าตัวละครสตีฟเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนผ้าขาวครับ มันคือ character เปล่าๆที่มี skin หน้าตาประมาณเนี้ยแล้วเราให้ชื่อมันว่าสตีฟ แต่สตีฟจะชอบทำอะไร สตีฟจะสร้างบ้านแบบไหน สตีฟจะฟาร์มอะไร จะใส่ชุดเกราะแบบไหน มันอยู่ที่ผู้เล่นแต่ละคนจะทำสตีฟของตัวเองขึ้นมาในแบบของตัวเองครับ ซึ่งสตีฟที่อยู่ในหนังเรื่อง MineCraft Movie มันคือสตีฟของแจ็คแบล็กเขาตั้งธงแบบนี้เลยครับ และสตีฟของแจ็คแบล็กคือสตีฟที่ใช้ชีวิตอยู่ใน MineCraft World มานาน เขาจึงเป็นแบบนี้ นี่แหละครับ เราจึงได้เห็นว่านี่คือเหตุผลที่เขาคิดมาดีแล้วในการสร้างตัวละครสตีฟให้กับ MineCraft Movie เรื่องนี้นะครับ